ขนมปังฟาร์มเฮาส์อิงริชเบดเราขอเสียบารยาตยุ่งเรื่องส่วนตัวของคิมหน่อยนะถ้าคิมชัดเจนกว่านี้คิมคงไม่ต้องเหนื่อยแบบนี้เรารู้นะว่าคิมรู้สึกยังไงกับหวันตั้งแต่สมัยเรียนแหละนี่ทุกคนมากันก็ดีละ กูกำลังจะจับฉลากของขวัญเลือกผู้โชคดีที่จะได้มาเป็นแฟนกูไหนดูนี่มาใส่เดี๋ยวมึงหลับตานะแล้วก็เดีย๋ยวตุกตุ๊่ะสำหรับของขวัญแล้วมึงก็เลือกได้เลยตัางใจไ,ไว้ตรงนี้นิดนึงนั่งตรงโอ้ม,มาร<า>ีได้แล้วได้แล้วเออเรียบร้อยมึงจับมาพิธีเสี่ยงทายพร้อมละสำหรับคนที่กูจับได้เป็นคนแรกนะ กูจะคบคนนั้นเลยมาสายหน่อยสายหน่อยสายหน่อยคุณตาครูจะรวยให้ตามหวันมาริสมอนไปโฟบะเห็นบอกว่ามีเรื่องจะคุยด้วยด่วนเลยโอ้ยไม่มีอะไรแกงเราไปสร้างเรื่องอะไรอีกแล้ววะไม่รู้อะไม่น่ามีป่าวะไม่เหี่ยวเวลารหมดรีบไปเอะแลมีปัญหากับแกอีกไป ทําอะไรของเขาอคะนั่นน่ะสิ พิมตกแตนวาเลนไทน์ได้มาเยอะนะ่ะแบ่งกันเอ,อ่อขอบคุณนะ พี่คิมเขาเอาของขวัญพี่ดาวันมาทิ้งทำไมล่ะคะที่คิมทำไปแบบนั้นมันคิดได้สองทางคือเกียดที่หวานฮอตกว่ากับรักมากจนหวง ไม่อยากให้หวันได้ของขวามมาัญในรเทไทยจากใครแต่เวลามันก็พิสูจน์แล้วนะคะที่พี่คิมพี่หวันยังอยู่ด้วยกันถึงทุกวันเนี้คำตอบมันก็น่าจะตรงก,กันข้ามกับคำว่าเกลียดนี่ทั้งสองคนรู้หรอว่าคิมรู้สึกยังไงกับหวันคู่หญิงด้วยกันดอกลักดูออกค่ะ ามจริงเป็นเพื่อนสนิทกันเรียนด้วยกันจบมาก็ยังทำงานด้วยกันอีกไม่รู้กันเลยเหรอหรือว่าพี่คิมกับพี่หวันกลัวจะเสียเพื่อนเหรอคะพอไม่กล้าชัดเจนกับหัวใจตัวเองไงคิมเลยเป็นแบบนี้สับสนเริ่มต้นอะไรใหม่ยากเพราะมัวแต่กลัวเหรอคะเชื่อเรา เรื่องแม่แลราพอจะช่วยได้นะแต่ถ้าเรื่องส่วนตัวของคิมต้องเลื่องสับสนสัทีส่งสารพี่คิมเขานะคะจริงๆที่เราไม่ได้ไปฟูดแรงกับเขาแบบนั้นเลยอะดีแล้วต้องมีใครคนหนึ่งที่ชัดเจน ซึ่งควรจะเป็นคิมไม่ใช่ยายดาว,วันพูดแล้วลมเสียโอ้ยที่ลักคะพอแล้วคะ่ะเสียบรรยากาศหมดอมืนานๆทีเราจะได้มาเด็ดกันแบบนี้อะดอกรักมียาแก้ลมเสียอดอกรักเดี๋ยวก็มีคนมาเห็นรอบอแฟนกันจ๊บก,กันไม่มีใครเขาว่าหรอกคะ่ะ นมี่กลับบ้านปะทำไม็นที่ส่วนตัวไปได้ขอโทษค่ะดอกรัเกเตือนแฟนเธอบ้างเลยเปิดเผยชัดเจนดีกว่าทำอะไรคุมเคือแล้วไม่ชัดเจนแบบใครบางคนเราวังเหอะจะเสียไปแล้วเอาคืนกลับมาไม่ได้นี่เธอพูดถึงใคร ไม่วางคุยจุกกับแฟนอยู่ฮัลโหลว่าไงแพมเพอร์ถูกสีเขียว โอ้ยถุงสีชมพูมันผ้านอมไยบอกว่าสีเขียวสีเขียวได้ยินไหมเนี่ยฮะโอ้ยแป๊บนึง,นง,นง,นงมึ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 งของกูมานะสีเขียวฝากดูลูกค้าแป๊บนึงนะตามสบายนะคะอีวันทำไมมึงทำหน้ายอย่างกบเห็นผีแบบนั้นนะทคมกับเรารักจูบก,กัน ลิศดีดีมากจังหวะนี้ดีมากมึงอีคิมมันยังไม่มีใครมึงอุ้ยต,ตอดตัวนั้โคมึงควรบอกชอบันตอนนี้เลยมึงถ้ามึงรอให้มันเคลียร์เรื่องพ่อนะมึงไม่ได้บอกพอดีอะแล้วมึงจะให้กูบอกตอนที่ คิวกำลังเครียดเรื่องแม่อยู่หรือไงต้องรอจังหวะดีๆหน่อยบอวะว้ยทำไมจะรออีกสักสิปีเลยไหมค่อยบอกโค oh, มึงก็ใจเย็นดิครคิดวิธีที่มันคููๆไว้ววววววไละยังไงมึงจะบินไปบอกมันที่คััวโลกเหนือเลยไหมคูที่แปลว่าเทพที่แปลว่าหนาวเว้ยรู้รอเล่น มาแล้วมึงโทษทีเี่งมากหัวกูโง่มากแต่เสือกรักมันไปแล้วไงทำอะไรไม่ได้ด้วยเดี๋ยวเรากลับต๊ะกันนะคุย่างก็คุยไม่รู้เรื่องงูปิดเลยวนเก่งมากเออแล้วนี่พวกมึงคุยอะไรกันอยู่อะเปล่ากูแค่คุยเรื่องว่าไิตอีหวันมันจะสารภาพะไรอนะฮะปลาสารภาพอะไรวะเออคิม แล้วมึงไปคุยอะไรกับแพมกับดอกลักอะคุยเรื่องงานกับเรื่องแม่นะพว<อ>กมึงช่วงเนี้มมีแต่เรื่องหัวจะปวดอะเรามาหาเรื่องแบบตื่นเต้นตื่นเต้นทำกันไหมเอาจริงเนี่ยแค่ลุ้นให้บาร์มึงเนี่ยไม่ปิดเหมือนร้านโอมากเซจร้านบุฟเฟ่ร้านเช่าชุดของมึง <rogue. S 1> กูว่าหน้าตื่นเต้นกว่าอีก อีริอะไรอีผี <EP. S 1> โอ้ยกูพูดจริงอะ่ะเฮ้ยกูหมายถึงว่ากูอยากเปิดทามแคปซูลอืมอะท่านี้กูค่อยรู้สึกว่ามันน่าตื่นเต้นหน่อยเพราะกูอยากรู้ว่าพวกมึงสามคนเนี่ย <c oughs> เขียนอะไรถึงกูบ้างกูเขียนด่าไปเยอะเลย <c oughs> <c oughs> กูรู้อยู่แล้วค่ะเออแต่เราจะเปิดเนื่องในโอกาสดีๆอะไรอะ เราเคยคุยกันว่าเราจะเปิดก็ต่อเมื่อเรามีเรื่องที่น่ายินดีแต่มองดูสภาพแต่ละคนตอนนี้ดิก็ถ้าเปิดมันก็อาจจะมีแบบเรื่องดีๆเกิดขึ้นก็ได้ไงใช่ไอวันเช่เน้ะ้อคิมเนาะอืมก็ดีเหมือนกันนะคิมก็อยากรู้เหมือนกันว่า มันจะเขียนอะไรถึงคิม,มงั้นตกลงตามนี้นะเออเอาเป็นว่าเสาหน้าละกันเสาหน้าเจอกันที่ต้นไม้หลังเรียนดิวเค okay. มาชนอ,อ๋อโอเคยีแล้วเร็วเร็วมานะ ไปหาแพรกับดอกลากก่อนมือฟอเปิดแล้วค่ะลุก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 คาเทมอดลุกค่ะปูไม่ได้เต้นนะแล้ววะดิพี่มารีพี่วันพี่คิมไปเต้นกันค่ะไลุกอย่าแอบไปก็เลยเร็วเดินให้มันไวๆได้ตามมานะคะคุณตรงกลางตรงกลางเลยหรอเออตรงนี้แหละ มงูเริ่มแล้วเนี่ยเต้นหีรเออเริ่มอยูแล้วแหลเทยงไได้เตนลกไปเรเร็วเร็วเร็วมเร็วเร็วเร่เครียดมาเยอะแล้วเออหมดไปไปเลยวันเนี้ยหมดไปไปเลย น้องคะขอเพลงมอนล้อมให้โอเคนะโอเค i <laughs> กำลังจะกลับแล้วรอแป๊บหนึ่งเ,เดี๋ยวกลับไปเล่นด้วยแค่นี้นะมืงเดี๋ยวกูกลับก่อนนะผัวตามอ่ะเดี๋ยวกลับด้วยค่ะพี่รักกลับเลยไหมคะไปลานะคิมอย่าลืมตอบคำถามตัวเองให้ได้ละ่ะกลับสักทีขับรถดีๆแล้วกัน ไม่ได้ขับเอาก่อนนะคะไปค่ะมึงกูกลับแล้วนะอู่ซู่มึมเงเล่นนะคิมอุ๊ยพี่หมอนกูไปแล้วนะ๊มยบายมึงกลับกันดีเช็ดให้หมด เก็บกวาดให้เรียบร้อยนะโอเคเช็คให้ดีนะโอเคไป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  <c oughs> มึงร้านปิดแล้วกลับได้แล้ว <c oughs> แต่สภาพพวกมึงอ่ะไม่ไหวหรอกมึงก็มึนงนอกับกูที่นี่แล้วกันโอเคโอเคไหมเนี่ยโอเคลูกลูก <c oughs> ประคองมันมาด้วยมา อโอ้ยมานี่มามาคืนคิมไม่ได้ทำอะไรที่แย่ๆลงไปใช่ไหม Bring GL T-shirt มี่จำหน่ายแล้ววันนี้ที่ช h อป e ี s h o p e e